กลับเข้ามาสู่นะคะช่วงที่ 3 กันแล้วนะคะ แล้ววันนี้ก็เห็นรถนี่แบบว่าไปกิจกรรม adventure สงสัยจะหิวแล้วเป็นไงคะหิวหรือเปล่า
หิวมากค่ะ
นี่นะคะ เอาเป็นว่าค่ะวันนี้เราก็อยู่กันในร้าน Sheep Village นั่นเองนะคะ ขอต้อนรับค่ะพี่ขวัญนะคะผู้จัดการร้านค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่เรามาพูดถึงดีกว่าค่ะว่าประวัติความเป็นมาของร้านเป็นไงบ้างคะ
คือร้าน Sheep Village นะคะ จริงๆแล้วเราเปิดเป็นสาขา2ของร้านเด็กเลี้ยงแกะที่ลาดพร้าว71อะนะคะ ที่นี่เรามาทำเป็นสาขา2ให้มาขยายมาในย่านนี้อะค่ะ
แสดงว่าใครที่เคยไปแบบร้านแรกเด็กเลี้ยงแกะนี่สามารถมาอยู่ตรงนี้ได้เพราะว่าบางท่านบอกว่าอาจจะแบบไกลไป
ใช่ ถูกต้องค่ะ ไกล ไกลไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่นะคะก็มี2สาขานะคะอุดหนุนได้เลยนะแล้วนะคะอยู่แถวนี้แบบว่าคนที่มาเที่ยวเป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็กลุ่มลูกค้าก็จะมีทั้งเป็นครอบครัว กลุ่มคนทำงานนะคะ กลุ่มนักเที่ยวก็มีเพราะว่าเราเป็นทั้งร้านอาหารเป็น Pub and Restaurant เลยอะค่ะ
แล้วจุดเด่นของร้านเราเนี่ยแบบเป็นยังไงบ้าง
เราจะมีสถานที่มีมุมต่างๆที่ใช้ถ่ายรูปได้เยอะอะนะคะ เราจะมีแกะ มีสัตว์เลี้ยง มีหมู มีไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วก็มีมุมต่างๆที่ให้ลูกค้าได้มาถ่ายรูป ไม่ต้องไปไกลถึงราชบุรี
โอ้โหเหมือนว่ามาเที่ยวรีสอร์ทใกล้ๆอาหารก็เอาเป็ดเอาแกะมาเอาไม่ใช่ <laughs>
ใช่ อ๋อไม่ๆๆไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ดูโหดร้ายอะ
อืม
แล้วเป็นไงบ้างคะแล้วปกติรถไปเที่ยวที่ไหนบ้างคะแบบสไตล์การชิล
ปกตินะคะชอบจริงๆอะชอบไปนั่งดื่มนะคะดื่มแบบอีสามสามนี่ก็ไปบ่อยมากเลยค่ะชอบแล้วก็แต่ร้านบรรยากาศอย่างนี้ค่ะริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยจริงๆแล้วหายากมากค่ะสำหรับสไตล์อย่างนี้จริงๆเพราะส่วนมากเราจะเจอร้านแบบดูแบบเหมือนกับว่าอายุอีกแบบหนึ่งอะอีกวัยหนึ่งแต่พออย่างนี้วัยรุ่นก็สามารถแบบว่ามาเที่ยวได้มาทานมาดื่ม
อืม โอ้ อืม อ่า
hang out กับเพื่อนๆได้ค่ะ
ที่สำคัญนะคะมาถ่ายรูปได้เยอะด้วย
สำหรับร้าน Sheep Village เป็นร้านที่มีสไตล์การตกแต่งแบบฟาร์มเลี้ยงสัตว์ โดยขยายสาขามาจากร้านเด็กเลี้ยงแกะที่ลาดพร้าว 71 มีทำเลสุดชิลติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา อาหารจะน่าทานจะอร่อยขนาดไหนตามสาวเซ็กซี่ของเราไปกันเลยครับ
แล้ววันนี้นะคะก็มีอาหารเต็มอยู่เลยหน้าโต๊ะเราตรงนี้ให้พี่ขวัญแนะนำดีกว่าค่ะว่ามีอะไรที่แบบว่าเป็นทีเด็ดของร้าน
ที่เลือกมาวันนี้ก็จะเป็นทีเด็ดของร้านทั้งหมดอะนะคะ อย่างแรกเลยก็คือจะเป็นเย็นตาโฟหม้อไฟค่ะ
อืม
ก็คือจะรสชาติจัดจ้านเด็กๆสามารถทานได้ แต่ก็สามารถเป็นกับแกล้มให้ผู้ใหญ่ทานได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเราจะคัดสรรลูกชิ้นอย่างดี รสชาติเข้มข้นค่ะ
เพราะปกติแบบว่าเย็นตาโฟนะถ้าเป็นแบบลูกชิ้นแป้งอะเนาะ
ค่ะ
อ๋ออันนี้ไม่ค่ะ
ก็จะไม่อร่อย
ไม่อันนี้เราคัดเลยค่ะ
เมื่อกี้อดใจไม่ไหวอ่ะ
ไม่จริงๆร้านเราอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋อก็เอาปลาเอาไม่ใช่
พี่ขวัญไปตกเอง
ตกมาเลยค่ะไม่ใช่ละ
แล้วไม่ใช่แล้ว
<laughs> นะคะลองชิมดูไหม
<laughs> ลองดูค่ะ ลองชิมดูเลยค่ะกำลังร้อน
นี่
ขอชิมหน่อย
กำลังร้อนๆเลยต้องชิมน้ำก่อน
จริงๆเมื่อกี้จะแอบทานแล้วแหละทีมงานบอกไม่ให้ทานบอกเดี๋ยวถ่ายรายการเสร็จก่อน
ๆอืมใจร้ายเนาะ
เออ
<laughs> อดใจไม่ไหว
อื้อหือรสชาติแบบแซ่บมากอ่ะแล้วยังเห็นมีเมนูอื่นอีก
อันนี้นะคะจะเป็นปลากระพงหลงน้ำค่ะ
ค่ะ
อืม
นะคะปลากระพงเราจะทอดกรอบนะคะส่วนน้ำเนี่ยเราจะเป็นลักษณะของคล้ายๆกับน้ำต้มยำข้นนะคะแล้วก็ราดที่ตัวปลาค่ะ
ก็คือน้ำเป็นอย่างนี้นะคะ
อืม
ใช
ก็คือสามารถราดบนตัวปลาได้เลย
่ ใช่ค่ะ
นี่นะคะ
อืมร้อนๆเลย
ใครที่ชอบแบบรสจัดๆแซ่บๆแบบนี้นะสองเมนูนี้ห้ามพลาด
ค่ะ
และยังมีเมนูอะไรอีกบ้างคะ
อันนี้จะเป็นถุงทองค่ะถุงทองเนี่ยไส้ข้างในเราจะไม่มีแป้งเลยนะคะเราใช้เป็นเนื้อหมูกับ เนื้อกุ้งล้วนๆเลยค่ะ
อืม
อืม
ลองทานดูค่ะอร่อยมากอันนี้ขอแนะนำค่ะ
อ่ะมาถึงอีกเมนูหนึ่งค่ะ
อันนี้จะเป็นยำสามทับค่ะอันนี้จุดเด่นของร้านเราคือตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะคะรสเด็ดมากการันตีได้แล้วก็ตัวหอยปลาหมึกกุ้งเนี่ยเราสดใหม่ทุกวันค่ะ
ค่ะ
จับเสร็จขึ้นเลย
ไม่จะบอกว่ายำสามทับปกติเราจะเห็นก็คือจะธรรมดามากแต่ที่นี่สังเกตว่าปลาหมึกเนี่ยจะเนื้อจะแน่นมากแล้วก็หอยนางรมเนี่ยตัวใหญ่มาก
ค่ะ ใช่ เห็นปกติแบบเป็นลูกๆลูก
ใช่ค่ะ
อืม
ปลาหมึกลูกหอย
เออใช่ใช่ตัวใหญ่
อ๋ออันนี้ไม่ค่ะ
แต่อันนี้เป็น
มากค่ะ
เราคัดสรรอย่างดีค่ะ
พ่อแม่
พ่อแม่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ฟังแค่นี้ไม่เชื่อ
ค่ะ
ต้องชิม
ชิมดูค่ะ
ต้องลองแล้วค่ะ
นี่รสอยากทานอะไรคะ
เอาเป็นปลาหมึกดีกว่าค่ะ
ปลาหมึกนี่
ขอบคุณค่ะ
ตัวโตๆนะคะ ส่วนนี้น่าจะลองหอยค่ะ
กลัวทานคำเดียวไม่พอสินั่นไง
ต้องทั้งจานใช่ไหม
ใช่
อันนี้ไม่ใช่หอยแต่งงานแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นหอยนางรม
อืม
<laughs> อึ้งกันทั้งรายการ
ขอรอเลย
อือหือ
น้ำจิ้มจะรสจัดมาก
เต็มคำ แซ่บมาก อ่ะมาถึงจานนะคะสุดท้ายบ้าง
จานสุดท้ายนี่ก็คือหอยเชลล์อบเนยค่ะ
ค่ะ
คือจุดเด่นของเราเนี่ยโดยปกติหอยเชลล์อบเนยที่อื่นอาจจะแบบว่ามีแค่รสชาติกระเทียมกับเนยมันๆเท่านั้นแต่อันเนี้ยเราจะตีน้ำซอสปรุงน้ำซอสก่อนนะคะแล้วถึงเวลาย่างเราถึงจะย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่เลี่ยนแล้วก็รสชาติที่ออกมาเนี่ยจะค่อนข้างจะเข้มข้นลองชิมดูค่ะถ้าสมมุติว่าเด็กๆทานเนี่ยก็จะทานแบบอย่างนี้ได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่ทานก็หยอดน้ำจิ้มซีฟู้ดนิดนึงแล้วจัดขึ้น
อืม นี่ อ๋อ
อืม
เยอะเลยค่ะ
ก็แสดงว่าร้านอาหารของเราส่วนใหญ่นี้ก็คือสามารถทานได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เนาะนี่อ่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
คือรสชาติไม่จัดจ้านคือไม่เผ็ดมากเกินไปนะคะ
ที่ตัวหอยเลยจะไม่เผ็ดนะคะถ้าต้องการเผ็ดก็ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเพิ่มเข้าไป
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราสองคนจะน้ำหนักขึ้นนะคะ มาทำน้ำหนักกัน
ยอมค่ะ
ใช่ อร่อยมากนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยจะเคยแต่แบบว่ามีรสชาติของเนยอย่างเดียว แต่อันนี้คือมันกลมกล่อมมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่นะคะก็ทั้งหมด
แล้วมันก็เข้าไปในหอยด้วยนะคะ
ใช
ใช่ค่ะเวลา
รสชาติ
่
เราย่างเราจะเอาซอสลงไปตีเนี่ยมันจะเข้าซึมเข้าตัวเนื้อหอยจะรสชาติเด็ดกว่าเยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าทั้งหมดนะคะ แบบว่า 5 เมนูนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะสำหรับร้านชิปวิลเลจของเราและถ้าสมมุติว่านะคะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมดูปุ๊บ อยากจะขับรถมาเลยเนี่ย ของเราตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ชิปวิลเลจตั้งอยู่ที่จรัญ 86/1 นะคะเลยโรงพยาบาลยันฮีมานิดนึงค่ะนะคะเข้ามาสุดซอยอยู่ริมน้ำเลยค่ะ
ค่ะ แล้วเปิดปิดกี่โมงเอ่ย
เราเปิดร้าน 4 โมงเย็นปิดตี 2ค่ะนะคะทุกวันค่ะ
แล้วอย่างนี้ถ้าสมมติว่าแฟนรายการของเรามาล่ะ
ค่ะติดต่อได้เลยค่ะเบอร์โทรศัพท์ 0857775544 ค่ะ หรือไม่ก็เข้าไปที่แฟนเพจ Facebook Sheep Village ก็ได้ค่ะ
นี่นะคะ2ช่องทางเลยนะอยากจะโทรมาก่อนก็ได้หรือว่าอยากจะดูใน
ใช่ค่ะ ใช่
Facebook ของเราก็ได้เช่นเดียวกัน
แนะนำถ้าจะจองห้องคาราโอเกะโทรล่วงหน้าเลยค่ะเพราะว่าเราเต็มเกือบทุกวัน
คิวแน่น
ใช่ค่ะ
นี่นะคะยังไงก็ฝากด้วยละกันนะคะสำหรับร้านสวยๆแบบนี้แล้วก็อาหารอร่อยค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ขวัญมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
และเดี๋ยวเรา
ขอบคุณค่ะ
กัน
โอ้ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับคุณผู้ชม กิจกรรมทั้งรายการของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปีนเขาการที่ Pro Climber นั่นเองนะครับโอ้โหสนุกสนานมากๆเลย แล้วก็ได้ออกแรงด้วยนะครับ เป็นไงครับน้องโรสของเราได้แบบว่าครั้งแรกประสบการณ์ปีนเขา โอ้โหแต่ว่าเธอคนนี้นี่ก็ทำได้ดีเหมือนกันนะ แล้วก็มีลีลาที่ไม่ธรรมดาจริงๆ มีบิดตัวนะครับ มีเอาขาไขว้กันอะไรด้วยต่างๆนะที่เราได้เห็นกันไปแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ลองแวะไปได้นะครับ นี่คือหนึ่งกีฬาที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะ แล้วก็รวมไปถึงการดินเนอร์ด้วยนะครับที่ชิวิเลตนั่นเอง ก็เป็นร้านที่บรรยากาศแบบติดริมแม่น้ำนะครับ มีเพลงมีดนตรีให้ฟังนะครับ แล้วก็เป็นบรรยากาศแบบนั่งสบายๆ เหมือนอยู่ในหมู่บ้านที่ต่างประเทศอะไรประมาณนั้นเลย สวยงามมากๆจริงๆนะครับ แล้วก็มื้อพิเศษด้วยกับน้องโรสนะครับ ก็ฝากน้องดีน่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยก่อนที่เราจะลากันนะครับ ต้องบอกว่ายังไงเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาเนี่ยผมยังมีเรื่องราวมันๆแบบนี้อีกเพียบแน่นอนนะครับมาฝากคุณผู้ชมนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะได้เสื้อ Dude TV นะครับคำถามของเราง่ายมากๆ ส่ง SMS มาตอบได้เลยนะครับ อะไรคือมิตรภาพที่ขาดไม่ได้ในแบบของคุณนะครับ ก็ลองส่งเข้ามา create กันได้เต็มที่พิมพ์ L เว้นวรรคและก็ตามด้วยคำตอบนั่นเองนะครับ ส่งมาที่ 422 1619 นะครับ ยังไงก็ฝากไว้สำหรับการแจกเสื้อ Dude TV ด้วย เพราะว่ามีแค่ 5 ตัว 5 รางวัลเท่านั้นนะครับ ใครที่ส่งมาก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนนะครับ ยังไงวันนี้นะครับก่อนที่เราจะลากันไปนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะครับลีโอเบียสนับสนุนการทำดีนั่นเอง และก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับและอย่าลืมอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อติดตามของเรานะครับนั่นคือ facebook.com/livingextraordinary.dotv นั่นเองยังไงวันนี้จะได้ขอตัวลาไปก่อนนะครับและก็รับรองว่าไม่ทำให้ผิดหวังอย่างเช่นเคยแน่นอนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ลีโอเบียร์